สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็ซื้อปลานิลมาจากตลาดนะครับ ซื้อมากิโลหนึ่งครับปลาที่เขาชำแหละไว้แล้วครับ ผมว่าจะเอามาตากนะครับ เอามาตากแบบ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็แค่แบบ ผ่ากลางอย่างนี้เฉยๆนะครับ ผมอยาก จะมาเอากระดูกมันออกเอาก้างมันออกครับเอาก้างออกแล้วก็จะเวลากินแล้วมันก็จะง่ายครับ แล้วก็เอาไปตากแดดนะครับนะ มันจะอาจจะยากนิดนึง ถ้าจะสั่งให้พ่อค้าแม่ค้าเขา ชำแหละออกให้เขาคงจะไม่ทำให้หรอกครับ จะยุ่งยากเขาก็เลยแบบนี้เราก็มาชำแหละเอาเองจะดีกว่านะครับเนี่ย มันอาจจะทำยากนิดนึง เดี๋ยวมันก็กินอร่อยนะครับ เดี๋ยวลองไปทำกันดูครับ นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะชำแหละแล้วนะครับ มาชำแหละ แต่เราต้องตัดกลางออกก่อนนะครับ มันจะทำง่ายครับ ในเมื่อเราไม่เอาก้างอยู่แล้ว แล้วก็ หั่นออกเลยครับ ซื้อมากิโลหนึ่งเช้านะครับนะ ตอนนี้ก็ไม่มีก้างแล้วครับ แบบนี้นี่ครับ เวลา ทอดมันก็น่าจะดีครับ เวลากินนะ พวกที่มีกระดูกมีก้างนี้เราก็ต้องเอาไป ตากเหมือนกันนะครับ ผสมใส่อันเดียวกันเลยครับ แล้วก็เอาไปให้หมาให้แมวครับ ให้น้องหมาน้องแมว นี่ครับ พวกนี้ผมก็จะไปตากเหมือนกัน เสร็จไปแล้ว2ชิ้น นี่ชำแหละเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าก้างก็จะเยอะหน่อยนะครับ กระดูกเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่เวลากินมันก็คงจะกินง่ายนะครับ เดี๋ยวไปหมักเครื่องปรุงก่อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ตากเสร็จนะครับ ตากนี่ก็พอดีหลังจากผมตากได้ประมาณสัก20นาทีนะครับฝนก็ตกด้วยครับวันนี้ผมก็เลย ตัดสินใจเอามาตากในร่มครับใช้พัดลมเป่าเอาครับประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนี่แหละครับก็เอามาทอดนี่ครับนี่ นะครับไอ้ที่เอาเนื้อออกแล้วนะครับไม่ใช่ที่เอาก้างออกแล้วครับเนี่ย ก็ น่าจะอร่อยนะครับ นี่ก้าง ที่ผมเอาเนื้อมันออกแล้วครับส่วนนี้เป็นก้างแล้วก็เอาไป เราก็เอาไป กินได้เหมือนกันครับแต่ว่าส่วนนี้ผมก็คิดว่าจะเอาให้น้องหมาน้องแมวนะครับเนี่ย ผมจะชิมให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเนี่ย ที่มีแต่เนื้อมันนะครับเนี่ยอร่อยมากเลยครับ หล่น ต้องกินข้าวกินกับข้าวร้อนๆครับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็ว่าไปครับร้อนๆครับทอดใหม่ๆอย่างนี้อร่อยแน่นอนครับ อร่อยดีครับ ส่วนที่ว่าเป็นก้างเป็นกระดูกมันนะผมก็จะเอาให้น้องหมาน้องแมวนะครับเนี่ย ในเมื่ออะไรกินแล้วก็กินไปอีก อร่อยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับขอขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่ชม ที่ติดตามรับชมตลอดมานะครับขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ